ตุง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  เอาละหมดยุคของน้องตุงตุงแล้วครับตุงตุงโดน nerf มาเยอะมากครับทุกคน ล่าสุดเนี่ยเมื่อก่อนให้ EXP นะครับ20กว่าลูกให้ EXP ลูกละ 4,000 ตอนนี้ให้ได้แค่5ลูกลูกละ 1,500 เครียด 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 โดน nerf อันนี้คือโหดเท่ากับตัวเล็กเลยมั้งนะครับยกเว้น cooldown นะครับ cooldown เขา1 นาทีก็ยังขี้โกงอยู่ โอ้ โห ตัว nerf มาโหดเกิน โหดมากเล่นไม่ได้แล้วแต่ไม่เป็นไรนะครับถึงแม้ว่าน้องจะเล่นไม่ได้นะครับสำหรับการฟาร์ม EXP แต่ว่าครับเอามาเลยครับเจสมศรีไหนเอาหมีเฟรนช์ฟรายมาให้ดูหน่อยสิเขาเรียกว่างั้นนะ <laughs> เรียกว่าหมีเฟรนช์ฟราย อันนี้ครับหมีเฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายอยู่บนหัวไม่รู้นะว่า <laughs> คือตัวอะไรเนี่ยไหนดูสิหมีเฟรนช์ฟรายเดี๋ยวเรามาดูความสามารถกันนะครับคลิปก่อนเปิดไม่ได้คลิปนี้ไปหามาเลยดีกว่าซึ่งหาจากร้าน Bew PaKorn เลยครับทุกคนนะครับพี่บิวก็คือให้มานะครับเรียบร้อยราคาย่อมเยามากคือเป็นตัวที่หายากที่สุดในอัปเดตนี้นะท่านผู้ชมเห็นการฟาร์มไหม 3-4 พัน Robux ก็คือไม่ได้แต่ว่าลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะร้าน Bew PaKorn เนี่ยโห <laughs> ผมไม่คิดว่าจะขายราคานี้มันถูกมากนะครับทุกคนก็จับจองกันได้นะครับน้องหมีเฟรนช์ฟรายเขาคือตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ยหมีหรือเปล่าแต่ก็มีเฟรนช์ฟรายอยู่บนหัวเนี่ย <laughs> ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะมาแทนเจ้าดิโลนะครับดิโลราคาเป็นหมื่นเลยนะที่ผมซื้อมาแต่ว่าเจ้าตัวนี้ครับหลักร้อยหลักร้อย <laughs> จบแล้วชีวิตฉันโอ้ขาดทุนกับเกมนี้บอกเลยว่ากินมามากเกมนี้แบบสักเดือน2 เดือนได้นะโอ้เกือบแสนละเติมไปอ่ะเจ้าหมีนะครับหมีเฟรนช์ฟรายตัวนี้ผมขอเรียกว่าหมีเฟรนช์ฟรายแล้วกันนะครับเขาบอกว่าทุกๆ58 นาทีเนี่ยเขาจะเพิ่มนะครับ random เพชรนะครับก็คือเพิ่ม EXP เพิ่มเลเวลให้กับเพชรตัวหนึ่งนะครับให้ไปเลย1เลเวลซึ่งเขาจะเก่งมากๆนะครับในช่วงเวลาที่แบบ 80-90 นะครับ ซึ่งผมคิดว่าโอเคเจ้าดีโร่ถึงจะโดน nerf มาเยอะนะครับแต่ว่าเขาก็ยังโกงเรื่องการลด cooldown ผมคิดว่าเขาอาจจะลด cooldown กันได้หรือเปล่าไม่รู้ golden นี่คือไม่ดีนะต้องเอา rainbow นะครับเขาจะได้วนกัน2ตัวแล้วก็ให้เจ้าตัวนี้นะครับโดนลด cooldown ด้วยไหมเพราะว่าตรงนี้ครับข้างล่างเขาบอกว่า Mimic Octopus เนี่ยไม่สามารถ Copy ได้และก็ไม่สามารถ Refresh ได้ด้วยตัวนี้ครับ <laughs> มัน Refresh ไม่ได้นะครับซึ่งโอ้น่าเสียใจแต่นี่คือไม่รู้เลยนะครับว่าลด cooldown เนี่ยจะ work กับน้องหรือเปล่าซึ่งอ่ะเดี๋ยวผมจะลองให้น้องโดนลด cooldown จากเจ้าดิโลดูนะครับสักรอบหนึ่งก็ถือว่าดิโลตัวใหญ่เนี่ยก็ยังมีความสามารถที่เก่งนะครับในการลด cooldown นะครับลด cooldown 1นาที1นาที cooldown ของเขาแล้วก็ลด cooldown ให้คนอื่นก็ถือว่าเก่งอยู่นะ <laughs> เก่งอยู่มั้งนะก็ยังใช้ได้ ถ้าใช้กับเจ้าน้องหมีตัวนี้ได้เนี่ยก็ถือว่ายังเก่ง เพราะว่าน้องหมีเนี่ยรู้สึกว่าเดี๋ยวผมต้องไปหาเจ้าน้องหมีเฟรนช์ฟรายตัวนี้เนี่ยเป็นยักษ์ด้วย ถ้าได้หมีเฟรนช์ฟรายยักษ์มาเนี่ยก็น่าจะโหดมากๆเลยนะครับสำหรับการฟาร์มเลเวล ส่วนช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะใช้คาปิบาร่าหรือว่าใช้เจ้าตัวนี้ก็ได้นะครับไปลองดูซิ ลด cooldown หรือเปล่า เมื่อกี้เห็นพุ่งมาอยู่ อ่าฮะโอ้ อ้าวลดครับ <laughs> โอ้ยเดี๋ยว โหเดี๋ยว ลด cooldown ครับ เนี่ย โอ้แล้วสองตัวนี้ก็วนกันไปวนกันมาเอ้าเอาสวยเลยเงี้ย <laughs> เอ้า อย่าลืมนะครับน้องหมีเฟรนช์ฟรายตัวนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่เลเวลแบบต้นๆนะซึ่งถ้าเลเวลเยอะเนี่ย cooldown ตรงนี้ก็จะลดลงผมรู้สึกว่าน่าจะไปสุดได้ประมาณสักเหลือ20ถึง10นาทีนะครับและถ้าเป็นตัวยักษ์เนี่ยผมไม่รู้นะครับว่าจะเหลือสัก 3-4 นาทีไหวหรือเปล่านะความสามารถเขาเดี๋ยวผมค่อยหาตัวยักษ์มาให้ดูกันแบบติด rainbow ติด golden มาด้วยก็ได้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปหาในตลาดก่อนแล้วกันนะครับซึ่งเจ้าตัวดิโลอย่างที่บอกไปก็ยังใช้ได้นะในช่วงแรกๆนะครับเนี่ยเลเวลพุ่งไวอยู่นะครับถึงแม้ว่าจะโดน nerf มาเยอะแต่ว่าในช่วงแรกโอเคพอเลเวลน้องนะครับเหลือสักอ่ะ80 90อะไรเงี้ยก็ใช้เจ้าหมีเฟรนช์ฟราย <laughs> เรียกเครื่องปากหมีเฟรนช์ฟรายจริงเหรอเนี่ยดูซิ cooldown เท่าไหร่แล้วโอ้40 นาทีแล้วครับโอ้ <laughs> ลดมาโหดมากลดมา10 กว่านาทีเรียกได้ว่าสัก 3-4 นาทีก็ได้เขาเรียกว่า cooldown กลับมาแล้วนะดิโลเจ้าตัวนี้ก็โอเคก็ยังเก่งอยู่นะครับชั่วโมงหนึ่งก็ได้ 10-20 เลเวลอ่ะก็เก่งนะครับถ้าจะปั้นไปเลเวล100นะครับ ปุ้ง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 ให้เหมือนเดิมนะครับเลเวลพุ่งไป นะนี่ cooldown เมื่อกี้เห็นไหม45 นาทีนะครับเหลือ38 37ครับ <laughs> เฮ้ยผมว่ามันโอเคนะเนี่ย ถึงฟาร์มเลเวลอาจจะแย่ลงมากๆแต่ว่าก็โอเคเนี่ยบางทีก็วนกันแล้วก็อาจจะพลาดกันได้คือเขาให้แบบปล่อยลูกมา5ลูกเนี่ยมันน้อยไปมากเลยนะเรียกได้ว่าโดน nerf มาโหดเกินนะครับอาจจะไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่ารับความเสี่ยงผมมันตัวก่อนหน้านี้มันโกงเกินนะก็เข้าใจแต่นี่ก็ <laughs> อันนี้ก็ nerf โหดเกินนะคาปิบาร่ายังเก่งเลยกว่าแล้วมั้งตอนนี้ถ้าฟาร์มเลเวลเนี่ย <laughs> เครียด โอ้จะร้องไห้แล้วก็อีกเทคนิคนึงนะครับที่ใช้กับเจ้า rainbow นะหรือว่าทุกๆคนอาจจะมีเจ้าตัวดิโล rainbow เนี่ยเป็นตัวเล็กก็ได้นะก็คือเวลาผมเนี่ยลด cooldown เขานะครับจนเหลือสักประมาณ1นาทีผมค่อยเอาเจ้าตัวที่แบบเลเวลที่เกือบจะ100อะไรอย่างนี้นะครับเอามาให้เขาปั้นเลเวลนะครับเดี๋ยวผมให้ดูตัวหนึ่งนะครับก็คือเจ้าแท็บบี้ตัวหนึ่งของผมเกือบเวล100แล้วนะครับไอ้นี่นี่นี่อันนี้แท็บบี้ rainbow ด้วยนะ <laughs> เริ่มหาได้แล้วนะครับหากันไปเรื่อยๆใน golden ตัวไหนเอ่ยผมลืมแล้วตัวนี้หรือเปล่าน่าจะตัวนี้นะเวล100เนี่ยแป๊บหนึ่งนะผมให้ลองดูนะครับนี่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 เจ้าแท็บบี้แกฟปี้ของผมนะครับ golden เลยนะเลเวล97เรียบร้อยครับตอนนี้มาปุ๊บนอนปั๊บ <laughs> มาปั๊บนอนปุ๊บปุ๊บโอ้โหนอนแบบนอนโหดมากนะครับก็เดี๋ยวรอให้น้องแบบเกือบจะ cooldown เสร็จนี่เหลือ28นาทีนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเอาเจ้าดีโลออกเจ้าแทบบี้ก็จะได้ 100% เลยนี่ก็โกงอยู่นะใช้ได้นะครับเรียกได้ว่าใช้ได้ส่วนใครไม่มีเวลานะครับไม่มีเวลาเอาเข้าเอาออกนะครับอยาก AFK ก็ได้เหมือนกันตัวนี้สามารถแบบเอา AFK ไว้แบบเอาสักตัวใหญ่นิดนึงก็จะเหลือสัก20นาทีนะครับแล้วก็ AFK ไว้ยาวๆนะครับคืนนึงก็น่าได้สัก20เลเวลนะเรียกได้ว่าเวล100แบบทันทีเลยนะครับหลับไปคืนหนึ่ง <laughs> ก็เก่งก็เก่งเก่งมากเก่งมากตอนนี้เก่งมากโอเคเดี๋ยวรอน้องนะครับ cooldown เสร็จเดี๋ยวให้ดูนะครับว่าผมเอาออกแล้วจะให้น้องทรัปปี้เป็นยังไงนะครับโอเคครับตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วนะครับประมาณ5นาทีนะครับไวมากเลย <laughs> คือขี้โกงอยู่นะขี้โกงมากนะครับรอ โอเค อย่าให้น้องระเบิดเกินไปนะครับระเบิดนิดเดียวพอ ลด cooldown สักนาทีหนึ่ง โอเค โอเคลด cooldown พอแล้วเนี่ยเลเวลก็ฟาร์มโอเคนะเวล32เรียบร้อยครับถือว่าโอเคนะฮะไม่ได้แย่นะฟาร์มเลเวลก็โอเคนะครับแล้วเดี๋ยวพอเวลสัก 60-70 เนี่ยก็ค่อยใช้เจ้าเฟรนช์ฟรายนะครับดีโลก็โอเคยังโหดอยู่ยังโหดอยู่นะครับแต่ก็โดน nerf เยอะเลยนะครับโอเคมา โอ้ยอย่าเพิ่งหายไปสิโอเคพอแล้วพอแล้วโอเคโอเคแป๊บนึง เอาผิดตัวเอาให้แมวส้มครับนี่แมวส้มมาแล้วคือประมาณ5นาทีนะครับทุกคนเก่งเก่งเก่งเนี่ย5นาทีก็ได้เวลหนึ่งนะครับเวลแบบเวลโอ้โห เวล100เลยนะ <laughs> นะครับก็ถือว่าใช้ได้ทุกคนนะครับไม่แย่เลย4 3 2 1เรียบร้อยครับนะ น้องหมุนครับหมุนติ้ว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  และตูมโอ้เต้นระบำครับ โอ้ ให้เฟรนช์ฟรายเต็มไปหมดเลย <laughs> ให้เฟรนช์ฟรายแล้วก็เรียบร้อยครับนี่เวล98เลยทุกคนโอ้โหโหดมากโหดมากอ่ะก็ประมาณนี้นะครับงั้นคลิปนี้ประมาณนี้เอาไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับเก่งอยู่ใช้ได้เลยครับ